Kanruethai Klaion เนี่ยจนวันหนึ่งหวนมาเจอเรื่องทางการเมืองเนี่ยแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยที่มันทำให้แม่ค้าชุดชั้นในคนหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกมาเคลื่อนไหวนะครับออกมาเรียกร้องออกมาร่วมกิจกรรมนะเพียงเพราะต้องการความเป็นอยู่ที่ดีคนที่เขาออกมาเสนออะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ดีเพราะประชาชนเขาก็มองว่าอำนาจกษัตริย์เนี่ยมันถูกอ้างเอาไปใช้ประชาชนเขาเห็นเว้ยสิ่งที่มันมาขัดขวางความพัฒนาเนี่ยก็คือสถาบันกษัตริย์ถ้ามันดีๆอยู่นี่มันจะมีการไปเรียกร้องให้สถาบันกษัตริย์ปฏิรูปทำไมเรารู้อยู่แล้วว่าสถาบันย่อมมีส่วนในการเมืองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเราก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าบอกว่าสถาบันทำเพื่อประชาชนแล้วเซ็นลงนามรับรองการรัฐประหารทำไมการลงนามเท่ากับเป็นการยอมรับการรัฐประหารการโพสต์ข้อความและรูปภาพรวมแปดโพสต์นะครับศาลอาญาก็พิพากษาจำคุกรวมสิบสองปีดูได้แค่โพสต์